เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เอาละครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยคำถามนอกกิจกรรมหน้าที่ ห้าสิบแปด หน้าที่ เก้าสิบห้า กันนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆครับ หน้าที่ เก้าสิบห้า เขาถามว่าปฏิกิริยารีเฟล็กซ์เนี่ยมีประโยชน์ต่อมนุษย์อย่างไรครับผม เอาล่ะครับ น้องๆคิดว่าปฏิกิริยารีเฟล็กซ์มีประโยชน์ต่อมนุษย์ยังไงล่ะครับ แล้วปฏิกิริยารีเฟล็กซ์เนี่ยยกตัวอย่างมีอะไรบ้าง น้องๆลองคิดกันดูก่อนนะครับ สัก หนึ่งถึงสอง นาที pause เอาไว้ แล้วจากนั้นก็ค่อยมาฟังพี่เฉลยกดรีซูมนะครับ เอาละครับ ลองคิดกันดูก่อนนะครับ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก เอาละครับ มาฟังพี่เฉลยกันครับผม ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์มีประโยชน์ต่อมนุษย์ยังไงนะครับผม ก็เริ่มจากปฏิกิริยารีเฟล็กซ์เนี่ย เช่น เมื่อสัมผัสของร้อน ไม่ว่าจะเป็นเท้า นิ้ว หรือส่วนไหนก็ตามสัมผัสเนี่ย ก็จะรีบมีการชักมือออก หรือจะเป็นชักเท้าหรือชักตัวออกก็ได้นะครับ ก็คือส่วนไหนก็ตามที่น้องสัมผัสเนี่ย ร่างกายจะสั่งให้น้องเนี่ยฟึบแบบขยับส่วนนั้นออกทันที ไม่ว่าจะเป็นแขนขาหรือว่าอะไรก็ตาม ก็จะรีบชัก บริเวณที่สัมผัสออก น้องๆจะเห็นนะครับว่าประโยชน์ของมันก็คือ เมื่อไม่ได้ผ่านการคิด การทำงานก็จะเร็วขึ้น ทำให้หลุดพ้นจากอันตรายเร็วขึ้นครับ ทำให้รอด จาก อันตราย ได้เร็วขึ้น ถามว่าการที่มันไม่ได้ผ่านการคิดเนี่ย มันทำให้รอดผ่านอันตรายได้เร็วขึ้นจริงไหม เราก็มาดูแผนภาพกันนะครับ โดยระบบประสาทนั้นประกอบไปด้วยสมอง เชื่อมกับไขสันหลัง แล้วก็เชื่อมกับเส้นประสาท โดยเส้นประสาทก็จะทำหน้าที่ในการรับความรู้สึก แล้วก็ส่งความรู้สึกจากไขสันหลังไปให้ร่างกาย จากร่างกายไปให้ไขสันหลัง แล้วไขสันหลังก็จะส่งไปให้สมอง สมองส่งมาให้ไขสันหลังอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นตามปกติแล้ว การที่เราตอบสนองต่ออะไรเนี่ย จะเกิดขึ้นจากเส้นประสาท ส่งมาไขสันหลัง ส่งไปที่สมองว่า โอ๊ย ทำไมมันร้อนจังเลย น้ำนี่ร้อนมากเลยนะ แล้วจากนั้นสมองก็จะส่งให้ไขสันหลังแล้วส่งไปให้เส้นประสาทว่าโอ๊ยถ้าร้อนอย่างนี้เราต้องเอาออกสิ แล้วมือเราค่อยออกใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดว่ามันผ่านกระบวนการแบบนี้เนี่ยมันจะนานครับผม เพราะว่าเราต้องคิดก่อน แล้วเราก็ต้องคิดอีกรอบหนึ่งว่าจะเอามือออก ตอนนั้นนิ้วของน้องเนี่ยก็คงจะ โดนลวกไปเป็น ห้าหก วิแล้วครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถลัดขั้นตอนได้ด้วยการเส้นประสาทส่งไปให้ไขสันหลัง อุ๊ยร้อน ไขสันหลังส่งกลับไปให้เส้นประสาท เอามือออก ก็คือจะเร็วมากเลยครับ เป็นแบบในเสี้ยวพริบตาเลยว่าแบบปุ๊บ เอามือออก ปุ๊บ เอามือออก ร้อน เอามือออก อื้อหือ เพราะฉะนั้นแล้วปฏิกิริยาการตอบโต้ทันทีทันใดเนี่ย ก็จะทำให้น้องๆเนี่ย หลุดออกมาจากสิ่งที่อันตรายเนี่ยได้ไวยิ่งขึ้นครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าน้องเดินไปโดนอะไรที่ร้อนๆ หรือว่าอย่างเช่นน้องเดินไป เอ่อ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามี ใครเดินไปเหยียบสิ่ง อย่างเช่นเดินไปเหยียบตะปูอะครับผม โอ้โห แค่คิดก็เจ็บแล้วใช่ไหมครับ ถ้ามีใครสักคนเดินไปเหยียบตะปู เขาจะรีบชักเท้าออกทันที โดยที่แทบจะไม่ต้องคิดเลยครับผม เพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ครับ มันจะทำให้แทนที่เราจะเหยียบเข้าไปในตะปูเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคิดว่า อุ๊ย มันเจ็บนี่ แล้วเราต้องทำไงต่อ อ๋อ เราต้องเอาเท้าออก โอ้ กว่าจะถึงตอนนั้น เท้าเราคงจะเหยียบลงไปในตะปูแบบนานมากแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งไปให้ไขสันหลังเลย อุ๊ย เจ็บ ไขสันหลังก็ส่งไปเลย ออก ปุ๊บ มันก็จะไม่เกิดการคิดเลยครับ เพราะไม่ได้ผ่านสมอง แต่ว่าน้องๆเนี่ยจะหลุดออกมาจากอันตรายได้เร็วยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเมื่อสัมผัสวัตถุร้อน ก็จะรีบชักบริเวณที่สัมผัสออก อ่า อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับ น้องๆไม่ต้องเขียนลงไปก็ได้ หรือว่าเมื่อเกิดการบาดเจ็บ หรือเกิดการเหยียบตะปูเนี่ย ก็จะรีบชักเท้าออก ก็จะเป็นนี่เลยครับ คำตอบก็คือเมื่อไม่ได้ผ่านการคิดการทำงานก็จะเร็วขึ้น ทำให้รอดจากอันตรายได้เร็วขึ้นครับ คือประโยชน์ของรีเฟล็กซ์ที่มีต่อมนุษย์นะครับผม ซึ่งจากแผนภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันเร็วขึ้นจริงๆครับผม ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยอะไรเนี่ย สอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้อ่ะ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ